ดงพญาไฟ เป็นชื่อของป่าดงดิบ ที่เรียกได้ว่ามีคำร่ำลือในเรื่องของความอาถรรพ์มาอย่างยาวนาน ในอดีตนั้นเป็นเส้นทางที่พลานจอมขมังเวททั้งหลาย ได้ทดลองวิชาอาคมของตนเอง ว่ามีความสามารถในระดับใด พลานหลายคนนั้นสามารถเอาตัวรอดออกมาจากป่าอาถรรพ์แห่งนี้มาได้อย่างปลอดภัย แต่ก็มีพลานจำนวนไม่น้อยเช่นกัน ที่ต้องเอาชีวิตไปทิ้งอย่างไร้ค่า นี่ขนาดว่าเป็นพลานผู้เชี่ยวชาญทางการเดินป่า ยังต้องเสี่ยงตายขนาดนี้ หากว่าเป็นคนธรรมดาแล้ว ย่อมไม่ต่างกับแมงเม่าบินเข้ากองไฟ โอกาสที่จะรอดกลับมานั้นน้อยมาก ในป่าพื้นนั้น นอกจากความอาถรรพ์จากภูตผีปีศาจและบรรดาวิญญาณเจ้าที่ต่างๆแล้ว เส้นทางในการเดินทางก็เต็มไปด้วยความยากลำบาก ไม่มีถนน ไม่มีจุดบอกเส้นทาง มีแต่สัตว์ร้าย กับโรคไข้ป่าที่พร้อมจะทำลายชีวิตผู้มาเยือนทุกขณะ นอกจากนั้นป่าดงพญาไฟ ยังเป็นอีกสถานที่หนึ่ง ที่พระภิกษุผู้มีจิตแก่กล้า ใช้ในการฝึกฝนตนเอง เกจิอาจารย์หลายท่านล้วนแต่ผ่านการเดินทางในป่าดงพญาเย็นมาแล้วด้วยกันแล้วทั้งสิ้น หากว่าพระภิกษุรูปใด ที่ผ่านบททดสอบแห่งป่าอาถรรพ์นี้ไปได้นั้น ย่อมหมายความว่า จิตของท่านได้รับการฝึกฝนมามากพอที่จะไม่เกรงกลัวต่ออวิชชาใดๆ ป่าดงพญาไฟแห่งนี้เป็นป่าดงดิบที่มีพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาล ทอดตัวตามยาวบนเทือกเขาเพชรบูรณ์ ซึ่งเป็นเส้นแบ่งเขตแดนทางธรรมชาติ ระหว่างดินแดนที่ลุ่มภาคกลาง และที่ราบสูงภาคอีสาน อีกทั้งยังมีตำนานเรื่องหนึ่ง ที่กล่าวถึงที่มาของชื่อดงพญาไฟแห่งนี้ โดยตำนานดังกล่าวเล่าขานสืบต่อกันมาว่า ในครั้งอดีตบริเวณที่เป็นป่าดงพญาไฟนั้น เป็นที่ตั้งของเมืองขวางทบุรี ที่ปกครองโดยขุนบรมราชา ในขณะนั้นผู้ปกครองที่มีจิตใจเมตตาอย่างขุนบรมราชา ได้มีประกาศออกมาว่า ทุกวันพระข้างขึ้นและข้างแรม ชาวบ้านทุกคนห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเป็นอันขาด หากฝ่าฝืนจะทำให้บ้านเมืองพบแต่หายนะและความวิบัติ ซึ่งในขณะนั้น ชาวบ้านทุกคนต่างก็เชื่อในคำประกาศที่ออกมา และต่างปฏิบัติกันอย่างเคร่งครัด ซึ่งก็ทำให้บ้านเมืองอยู่อย่างสงบสุขเป็นเวลาช้านาน จนกระทั่งมีผู้เข้ามาของเจ้าเมืองคนใหม่ ที่มีนิสัยโหดร้าย ชอบก่อกรรมทำชั่ว เบียดเบียนชีวิตสัตว์ ซึ่งเมื่อเจ้าเมืองเป็นผู้กระทำเสียเอง ชาวบ้านที่มีนิสัยชั่วร้ายเป็นทุนเดิมก็ได้ใจกระทำตามบ้าง จนเกิดความเดือดร้อนไปทั่ว เรื่องราวในขณะนั้นล้วนอยู่ในสายตาของเจ้าผู้เป็นใหญ่ แห่งฟากฟ้าอย่างพญาแถน ซึ่งในที่สุดท่านก็ทนต่อพฤติกรรมชั่วช้าเหล่านี้ไม่ไหว จึงได้เนรมิตฝูงงูพิษยักษ์จำนวนมากให้มาเข่นฆ่าชาวบ้านทั้งหมด จนในที่สุดเมืองแห่งนี้ได้กลายเป็นเมืองร้าง เวลาผ่านไปจึงมีบุรุษหนุ่มรูปงามผู้รักการผจญภัย นามคัทธกุมาร ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นชาติภพหนึ่งของพระโพธิสัตว์ และเพื่อนรักอีกสองคน นามว่า ไม้ร้อยกอ และเกวียนร้อยเล่ม ได้บังเอิญเดินทางผ่านมาที่เมืองแห่งนี้ เมื่อทั้งสามเข้าไปสำรวจในเมืองก็ไม่พบผู้คนอาศัยอยู่เลย จึงรู้ว่าเมืองดังกล่าวนั้นเป็นเมืองร้าง แต่ทั้งสามคนสังเกตเห็นกลองใบใหญ่ที่ตั้งตระหง่านอยู่อย่างน่าสงสัย ทางไม้ร้อยกอจึงตัดสินใจลองเอาไม้ตีกลองดู ซึ่งก็เกิดเสียงประหลาดออกมา ทางคัทธกุมารจึงได้ใช้ดาบเปิดหน้ากลองออกดู ปรากฏว่า ข้างในกลองใบนั้น มีหญิงงามซ่อนตัวอยู่ ภายหลังจึงทราบว่าหญิงงามผู้นี้ก็คือพระธิดาของเจ้าเมือง มีนามว่ากลองสี ซึ่งได้ซ่อนตัวอยู่ในกลองใบนี้ ครั้งที่ฝูงงูได้ลงมาเข่นฆ่าผู้คนในเมือง หลังจากนั้นพระธิดากลองสีก็ได้ขอให้ช่วยพาออกไปจากเมืองนี้ พร้อมทั้งยังเตือนว่าอย่าจุดไฟ เพราะควันจะทำให้พญาแถนรู้ว่ายังมีคนอยู่ในเมือง และส่งฝูงงูพิษยักษ์ลงมาอีก แต่ทางคัทธกุมารกลับคิดว่าที่ผ่านมา ชาวเมืองได้ชดใช้กรรมที่ก่อไว้มากพอแล้ว ควรที่จะหลุดพ้นจากคำสาปเหล่านี้เสียที จึงได้ออกรวบรวมชาวบ้านที่รอดชีวิต หรือหลบออกไปนอกเมือง ให้มาช่วยกันก่อกองไฟขนาดใหญ่ขึ้น ควันที่เกิดจากกองไฟนั้นพวยพุ่งขึ้นไป ไม่นานก็มีงูพิษยักษ์จำนวนมาก ลงมาจากฟากฟ้า มันเลื้อยลงมาอย่างไม่หยุดหย่อน จนท้องฟ้ามืดมิด เข้ามาทำร้ายชาวบ้าน และบุรุษทั้งสามอย่างไม่มีความปราณี แต่ทั้งสามคนและชาวบ้านต่างร่วมแรงร่วมใจ จนสามารถสังหารงูพิษยักษ์เหล่านั้นได้จนหมด ซึ่งระหว่างการต่อสู้ที่แสนยาวนานนั้น ก็ได้เกิดฝนตกอย่างหนัก จนกระแสน้ำพัดพาซากงูไปกองเป็นภูเขาขนาดยักษ์ ซึ่งต่อมาได้เรียกภูเขาลูกนั้นว่า เขาภูโฮงหรือภูหอ ส่วนที่มาของชื่อดงพญาไฟนั้น เกิดขึ้นมาจากกองไฟขนาดยักษ์ ที่ลุกโชติช่วงนี่เอง นอกจากนั้นเมืองขวางทบุรีต่อมาได้เปลี่ยนชื่อมาเป็น เมืองนครราช ซึ่งอยู่ในจังหวัดนครราชสีมาในปัจจุบัน หลังจากเหตุการณ์ดังกล่าวสงบลง ไม้ร้อยกอและพระธิดาก็ได้แต่งงานและครองเมืองขวางทบุรีสืบต่อไป ส่วนคัทกุมารและเกวียนร้อยเล่มก็ได้ออกเดินทางท่องเที่ยวต่อไป ในยุคต่อมา ชื่อของป่าดงพญาไฟนั้น เป็นที่รู้จักกันในนาม ป่าแห่งความตาย เพราะทุกย่างก้าวในป่าแห่งนี้ ล้วนมีความตายแฝงอยู่ มีผู้คนมากมายที่ต้องเอาชีวิตมาทิ้งไว้ในป่าแห่งนี้ โดยมีสาเหตุแตกต่างกันไป ทั้งเป็นไข้ป่า ถูกสัตว์ร้ายกัดกิน ตลอดจนถึงถูกภูตผีปีศาจและอาถรรพ์ลึกลับเล่นงาน จนสาบสูญหรือเสียชีวิตไป คำร่ำลือถึงความน่ากลัวในป่าแห่งนี้ ถูกพูดปากต่อปากอย่างไม่ขาดสาย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงโปรดเกล้าให้สร้างเส้นทางรถไฟ เชื่อมระหว่างทางป่าภาคอีสาน และป่าภาคกลางเข้าด้วยกัน ซึ่งเส้นทางดังกล่าวจำเป็นต้องสร้างตัดผ่านป่าดงพญาไฟ โดยในขณะนั้นมีคำร่ำลือเกี่ยวกับเสือสมิง และอาถรรพ์ของป่าเป็นอย่างมาก แต่นั่นก็ไม่ใช่เหตุผลที่จะหยุดการสร้างเส้นทางในครั้งนั้น การก่อสร้างเส้นทางดำเนินไป โดยที่เจ้าหน้าที่จำนวนมาก ต้องสละชีพไปอย่างปริศนา มีคนเล่าว่า หากนำศพของเจ้าหน้าที่เหล่านั้นมากองรวมกัน จะได้เป็นภูเขาขนาดย่อมเลยทีเดียว ซึ่งเชื่อว่าสาเหตุที่เกิดการตายอย่างต่อเนื่องนี้เป็นเพราะ เจ้าหน้าที่ก่อสร้างเส้นทางไปลบหลู่ผีป่าหรือเจ้าที่เจ้าทาง โดยเฉพาะพวกนายช่างต่างชาติ ที่มักปัสสาวะรดต้นไม้ขนาดใหญ่ อีกทั้งยังส่งเสียงเอะอะในขณะล้อมวงกินเหล้ากันอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งต่อมาในช่างต่างชาติเหล่านั้นต่างทยอยตายด้วยโรคไข้ป่า บางคนก็ถูกเสือฆ่าไปกินบ้าง หรือบางคนก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย จนเจ้าหน้าที่หลายคนต่างพากันหวาดกลัว ทำให้การก่อสร้างเป็นไปอย่างล่าช้า เรื่องดังกล่าวทราบถึงพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงสลดพระทัยเป็นอย่างยิ่ง ที่มีผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมาก ต่อมาจึงได้ทรงให้ยุติการก่อสร้างไว้เพียงเท่านี้ก่อน และทรงโปรดเกล้าให้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ผู้เสียชีวิตทั้งหมดทั้งมวล ส่วนที่มาของการเปลี่ยนชื่อจากดงพญาไฟเป็นดงพญาเย็นนั้น เกิดขึ้นในครั้งที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินเปิดเส้นทางรถไฟสายกรุงเทพถึงนครราชสีมา ในครั้งนั้น พระองค์เสด็จเดินทางผ่านป่าดงพญาไฟ หรือบริเวณเขื่อนลำตะคองในปัจจุบันนี้ ขณะนั้นพระองค์สนพระทัยป่าดงพญาเย็นแห่งนี้เป็นอย่างมาก พระองค์จึงมีรับสั่งถามข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ผู้หนึ่งว่า ป่าแห่งนี้มีชื่อว่าอะไร ข้าราชการผู้นั้นก็กราบบังคมทูลว่า ชื่อป่าดงพญาไฟ ทำให้พระองค์ทรงนึกถึงเรื่องราวความน่ากลัว เกี่ยวกับป่าแห่งนี้ที่เคยได้ยินมาก่อน จึงตรัสสั่งว่า ป่าแห่งนี้ชื่อฟังดูน่ากลัว ควรให้เปลี่ยนชื่อว่า ดงพญาเย็นแทน โดยมีจุดประสงค์ให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่แถบนั้น อยู่อย่างร่มเย็น เพราะที่ผ่านมานั้น ชื่อป่าดงพญาไฟ มักจะนำแต่เรื่องเดือดร้อน ความตาย และความหายนะมาให้ ถือว่าเป็นชื่อที่ไม่เป็นสิริมงคลเลย ประมาณปีพุทธศักราช 2467 หลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงมาใช้ชื่อดงพญาเย็น ชาวบ้านจำนวนไม่น้อยก็เริ่มทยอยมาตั้งถิ่นฐานในพื้นที่ดังกล่าวกันมากขึ้น โดยมีการปลูกพืชผักและผลไม้ไว้กินเอง กับขายเป็นจำนวนมาก เกิดเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ประมาณ 30 หลังคาเรือนอยู่บนยอดเขา ต่อมาได้มีการยกฐานะพื้นที่ดังกล่าว เป็นตำบลเขาใหญ่ เป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งของอำเภอปากพลี ในจังหวัดนครนายก ในช่วงหนึ่งของประวัติศาสตร์ พื้นที่ดงพญาเย็นแห่งนี้ ได้กลายเป็นชุมนุมโจรจากทั่วสารทิศ ซึ่งเมื่อถูกเจ้าหน้าที่บ้านเมืองตามไล่ล่า ก็จะเข้ามาหลบอยู่ในดงพญาเย็น เจ้าหน้าที่ส่วนมาก เมื่อเห็นดังนั้นจะไม่ทำการติดตามต่อ เพราะไม่มีความชำนาญในพื้นที่ อีกทั้งยังเกรงกลัวอาถรรพ์ป่า แม้ว่าจะเปลี่ยนชื่อจากดงพญาไฟเป็นดงพญาเย็นแล้วก็ตาม จนกระทั่งประมาณปีพุทธศักราช 2475 ทางราชการได้ส่งปลัดจาง เข้ามาปราบปราม ซ่องโจรแห่งนี้ ด้วยความสามารถของท่าน ในที่สุด โจรกลุ่มต่างๆก็ได้สลายตัวไป แต่สุดท้ายท่านก็ต้องจบชีวิตด้วยพิษไข้ป่าในวัย 75 ปี และต่อมาก็ได้ยกย่องให้ท่านเป็นเจ้าพ่อเขาใหญ่ ต่อมาในสมัยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ได้มีการสร้างถนนมิตรภาพ ตัดผ่านดงพญาเย็น ขนานกับบางช่วงของทางรถไฟ ทำให้พื้นที่ของดงพญาเย็น ถูกเปิดให้ความเจริญเข้าไป ซึ่งเป็นไปอย่างรวดเร็วจนน่ากลัว ต่อมาได้มีการป้องกันปัญหาดังกล่าว โดยการตั้งอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ขึ้น โดยดงพญาเย็น ก็อยู่เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งนี้ ทำให้ช่วยชะลอความเจริญที่ลุกล้ำเข้ามาในผืนป่าได้ ในปัจจุบันนี้บริเวณดงพญาเย็น ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่ง ที่นักท่องไพรจำนวนมากใฝ่ฝันจะไปเหยียบย่ำสักครั้งในชีวิต ดงพญาเย็นในทุกวันนี้ แม้จะถูกความเจริญลุกล้ำไปมากพอสมควร แต่คงไม่มีใครปฏิเสธว่า ยังมีความน่ากลัวซุกซ่อนอยู่ในป่าแถบนี้ ปีปีหนึ่ง มีนักท่องเที่ยวจำนวนไม่น้อย ที่หายสาบสูญไปอย่างไร้สาเหตุ หรือไม่ก็เสียชีวิตอย่างอนาถ เชื่อได้ว่าความอาถรรพ์ของป่าแห่งนี้ ยังเป็นสิ่งที่น่ากลัวเสมอสำหรับผู้มาเยือน ถ้าชื่นชอบเรื่องราวที่เรานำเสนอ อย่าลืมกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆจากเรา